สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันศุกร์นะคะกลับมาพบกับหญิงยนต์อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์งามยามดีทุกคนคือวันนี้เราว่างใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะเจอเพื่อน เราก็เลยถามเพื่อนว่าเออวันนี้เจอกันไหมแล้วเพื่อนบอกว่าเจอกันได้เราจะไปเจอกันที่ร้านอาหารหรือว่ายังไงดี เพื่อนก็เลยบอกว่าฉันอยากกินอาหารฝีมือเธอ ก็คือวันนี้นะทุกคนเราจะทำ Korean barbecue style เรานะคะก็คือสไตล์ Thai style นะคะ ไปดูกันว่าวันนี้นะคะ เพื่อนจะชอบหรือเปล่าแต่อันดับแรกคือตอนนี้คือเพื่อนกำลังจะมารับไปซื้อของทุกคนดูดิว่ามันทุ่มเทขนาดไหนคือ มันต้องพาเราไปซื้อของเพราะเราขับรถยังไม่ได้เนาะแล้วก็ต้องมารับมาส่งแล้วก็ เราต้องใช้เวลาในการเตรียมอาหารแล้วก็เดี๋ยวพวกมันก็จะมากินประมาณตอนหนึ่งทุ่มทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกันว่าร้านวันนี้ที่เราจะไปคือร้านอะไรนะจ๊ะแต่คิดว่าถ้าทุกคนได้ดูคลิปก่อนนะทุกคนมันก็จะเป็นร้านเล็กๆนะส่วนใหญ่นะร้านพวกเอเชียหรือว่าร้านขายของนี้ก็จะแบบแรก เอาละค่ะ มันก็ ยังไงเลย ก็คือร้านนั้นแหละร้านเดียว เพราะมันใกล้บ้านที่สุดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะถ่ายวิดีโอในร้านอื่นๆมาให้ทุกคนยังไงก็เดี๋ยวไปกันนะเพราะตอนนี้มันรอข้างล่างแล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรไปมากนะทุกคนเราก็จะมีแค่แว่นกันแดดหนึ่งอันนะทุกคน ก็กันผมขึ้นอย่างนี้แล้วก็จบเพราะว่า วันนี้อากาศไม่ร้อนนะทุกคนเราก็จะแบบไปสบายๆนะเราก็จะแบบใส่เสื้อกล้ามแบบนี้ไป เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงที่อากาศที่ดีที่สุดในรอบปีนะคือช่วง fall นะคนไปดูกัน ทุกคนเราได้แมสมาแล้วทุกคน เมื่อกี้เราก็เจออีฟด้วย อีฟก็บอกว่า good night วาซ่า และนั่นนะคะก็คือเพื่อนของเรา Hello โบ โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านนะคะ ทุกคนเราก็ได้นี่นะคะ my best friend นะคะอู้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  เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านอังกอร์ทุกคนที่เราเคยไปครั้งล่าสุดนะทุกคน โอเค เนี่ยทุกคนเสร็จแล้ว No, yeah, one is for me, not all. ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็คือเราได้ทั้งหมดนะคะ มีสามชั้น มีไก่แล้วก็มีซี่โครงทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
Sunday. Yeah, I, I think we're done. Point is, it's a holiday. So you're off. Um, you know. Good. How are you?
โอเคค่ะทุกคนแต่ตอนนี้เราต้องไปทำอาหารต่อทุกคนเพราะว่าเราแบบหั่น สามชั้นเรียบร้อยแล้ว หั่นเอ่อซี่โครงเรียบร้อยแล้ว เหลือหั่นไก่นะทุกคน ซึ่งแบบมันยากมากเลยอะไก่มันเป็นส่วนน่องแล้วมันแบบมันยากทุกคนเดี๋ยวไปทำกันโอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เนื้อเราก็เสร็จแล้วนะคะ มีซี่โครงมีไก่นะคะ แล้วก็มีสามชั้นทุกเดี๋ยวเราจะทำการปรุงนะทุกคน ซึ่งใครอยากได้สูตรอะไรเงี้ย เราก็จะบอกประมาณนิดๆหน่อยๆได้ แต่แบบไม่ได้แบบว่าตายตัวนะ เพราะว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราจะมาเริ่มที่สามชั้นนะทุกคนใส่ผงรสดีลงไปนะคะ ใส่นิดนึง เพื่อความนัว นะคะตามด้วยน้ำตาลตอนนี้ก็จะเป็นน้ำตาลคีโตนะทุกคน ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ กระเทียมผงกระเทียม ซอสถั่วเหลือง
Two more rings before.
เกลือนิดหน่อยนะคะก็ ใช้มือก็ได้นะแต่ว่าหน้ากล้องก็จะใช้อันนี้ก่อนนะหลังกล้องก็ใช้มือทุกคนใส่เม็ดงาไปนิดนึงนะไม่ต้องใส่เยอะแต่มันแตกก่อน
Like my instinct
เสร็จแล้วจ้า
Marlon.
เป็นหนึ่งอย่างแล้วจ้าเดี๋ยวไปต่อที่ซี่โครงหมู ซี่โครงเราจะปรุงก่อนนะทุกคน นี่ใส่เยอะอร่อยเยอะจ้ะ
Call me back. How exciting. Schumann. S H U M A N. Uh, is there a specific day? Thank you. Is there? Okay. No, you're fine.
น้ำมันมะกอก คน พิเศษในวันนี้เราจะใส่ผงขิงนิดนึง คนด้วย นี่แล้วก็จะ
Hi, Eric. This is uh, Eve.
ใส่เบกกิ้งโซดานะคะทุกคน เพราะว่าจะทำให้นุ่ม แล้วค่อยๆเติมเข้าไปใหม่ เติม น่ากินมากเลยใส่นี่นะทุกคน นี่ทุกคน ต่อไปไปต่อที่ไก่เลยจ้า ใส่รสดีลงไป น้ำตาล ตาล พริกไทย
You still there?
ใส่สีนิดนึง
John Legend? Right? Oh my gosh. He's smart enough not to go into politics.
ซีอิ๊วขาว เบกกิ้งโซดานิดหน่อยนะทุกคน
Three four seven six. I'm not. I don't know what you should call it. Will be gone. Let me just. I'm, I'm literally doing that note.
เราใส่น้ำมันเพิ่มไปด้วยนะทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือไก่นะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนมีซี่โครงมีเนื้อไก่แล้วก็มีสามชั้นนะทุกคนแล้วก็มีผักนะ โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะนี่หนึ่งสองสามแล้วก็เราทำการชิมไปนิดนึงแล้วนะทุกคนนี่ ทุกครั้งที่เราทำอาหารนะเราต้องชิมด้วยนะว่าแบบอร่อยหรือเปล่าแบบว่าเนื้อมันเค็มไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจะได้แก้ทันนะงั้นก็ เออ อือฮึ อืม ติดฟัน ซี่โครงก็จะมีความหวานนะเพราะเราใส่น้ำตาลค่อนข้างแบบเยอะกว่าปกตินะฮะเวลาซี่โครงกินเข้าไปแล้วมันหวานนะมันแบบมันฉ่ำปากอะทุกคนมันแบบกัดแล้วมันแบบละมุนส่วนนี้เป็นสามชั้นนะทุกคน อืมแต่พอตอนเรากลืนจริงนะมันก็จะออกมันก็แบบ อร่อยกว่านี้อีกนะ ส่วนไก่ก็โอเค หวานหอมรสชาติแบบเลิศเลย เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นก็รอ ไปดูตอนเพื่อนมาอะไรกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหลังจากที่เราทำเตรียมอาหารสำหรับเย็นนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำแหนมหมูนะคะเพราะว่า สามชั้นที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีหนังหมูติดมาด้วยนะทุกคนเราก็เลยจะแบ่งคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคือทำหนังหมูทำแหนมหมูทุกคนไม่อยากกินคือเรียกบ้านแถวอีสานเรียกว่าสมหมูนะคะ อันดับแรกเราก็แกะกระเทียมเรียบร้อยทุกคนนี่มันก็จะรกๆนิดนึงทุกคนเพราะว่ามรสุมในการ ทำอาหารมาเยอะมากนะขออนุญาตปัดกวาดนิดนึงเราจะไม่ทำการตำนะทุกคนเราจะสับเอา เอา ไปทุกคนมา ไป แล้วก็ เราจะใช้ข้าวเจ้าแทนข้าวเหนียวนะคนเพราะเราไม่มีข้าวเหนียวเนาะเราก็จะใช้เป็นแหนมหมักข้าวเจ้าแทนแล้วกันเนาะ และนี่ทุกคนก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ทั้งหมดนะทุกคนเดี๋ยวไปดูแบบ close up กันนี่หนังหมูนะคะทุกคนเราหั่นเองนะคะทุกคนชิ้นใหญ่มากค่ะ มันจะได้เต็มคำนะคะมีเนื้อหมูนะทุกคนแล้วก็ มีข้าวสวยนะแล้วไม่มีข้าวเหนียวใช้ข้าวเจ้าแทนแล้วก็มีกระเทียมนะกระเทียมต้องถึงนะทุกคนเราคิดว่าน่าจะพอดีแหละอืมโอเคไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคนเราจะใส่หมูก่อนนะ เออ เออ มาจ้ะต่อไปจ้ะตามด้วยหนังหมูนะจ๊ะ หนังหมูแล้วคุณ ใหญ่มากค่ะ งานถึงหนังหมูเหรอเปล่าหน้ากูเนี่ยทุกคนถ้าได้กินกระเทียมกับข้าวสวยก็น่ากินแล้วอ่ะเออจากนั้นค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมนะจ๊ะ ส่วนข้าวนี้นะทุกคน ส่วนข้าวนี้นะเราต้อง ใส่ลงไปนิดนี้นะฮะข้าวจะต้องแบบเป็นข้าวร่วนนะอย่าให้มันแข็งแบบนี้ทุกคนนี่เป็นข้าวเก่าจากเมื่อคืนนะ ทุกคนดู ให้มันแบบเป็นร่วนๆนะ นี่ทุกคนอย่าให้มันแฉะเกินไปทุกคนให้มันแบบร่วนพอ เป็นเม็ดนะโอเคทำไปได้กินไปได้ทุกคนหมูยอ หืมโอเคขั้นตอนการทำง่ายมากเกลือไป โอเคพอแล้ว แค่นี้เลยก็ตามด้วยข้าวนะ จริงๆค่อยๆใส่ก่อนก็ได้ นี่ทุกคน ใส่เท่านี้ก่อน แล้วก็คั้นจ้ะทุกคน แล้วก็ใครจะใส่ผงชูรสหรือไม่ใส่ผงชูรสก็แล้วแต่นะแต่เดี๋ยวเราใส่จ้ะขอคั้นก่อนนะ มันต้องแบบ สมมตินี่วิธีคั้นนะทุกคนเอาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ แบบบีบอย่างเงี้ยทุกคน เราใส่ข้าวเยอะนิดนึงเพราะว่าข้าวที่เราใช้มันเป็นข้าวเจ้าใช่ไหม มันแบบอาจจะแบบมันไม่เหมือนข้าวเหนียวอ่ะเออมันต้องใส่ เยอะนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วแต่สไตล์ด้วยอย่างเราเราชอบให้มันมีข้าวเยอะแบบแหนมมีข้าวอย่างเงี้ยมันแบบเข้ากันอะทุกคนก็ที่สำคัญคือต้องใส่ ผงชูรสด้วยทุกคน ใส่เยอะอะไรเยอะจ้ะใส่น้อยใส่น้อย บางคนก็ไม่ใส่นะแต่ที่บอกเราใส่จ้ะ เพราะเราจะเติมเกลือนิดนึงนะทุกคนเรารู้สึกว่ามันแบบ ต้องใส่ลงไปขอเติมนิดนึง เพราะว่าตอนพอใส่ข้าวลงไปแล้วรู้สึกว่าปริมาณเพิ่มขึ้นอืมทุกคน คนไปจนมันรู้สึกว่าเป็นเนื้อเดียวกันอะกลิ่นได้แล้วนะกลิ่นได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะ เห็นไหมอันนี้คือได้แล้วนะทุกคน กลิ่นแบบเหมือนแบบส้มแล้วอะเออคือเดี๋ยวรอใส่ถุงกันนะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำการ ไม่มีถุงนะทุกคนเราก็ใส่ซิปล็อกแบบนี้นะทุกคนแล้วเราก็จะใส่อีกสองชั้นนะแล้วก็จะเก็บไว้นะคะในตู้เย็นเพราะว่าปกติมันอาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันใช่ไหมที่มันจะแบบมีรสเปรี้ยวนะแต่เราก็จะใส่ในตู้เย็นมันก็จะใช้เวลาประมาณเป็นแบบเป็นอาทิตย์นะเพราะว่า เราไม่ค่อยอยากเอาไว้ข้างนอกอะ่ะเพราะพวกหนูอะไรเงี้ยมันแบบมันมาเร็วอะพวกหนูแมลงสาบอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเอาใส่ไว้ในตู้เย็นนะทุกคนนี่สอง เสร็จแล้วและนี่นะคะก็คือแหนมหมูของเรานะคนเดี๋ยวรออีกสักประมาณ สามวันจะมาลองชิมดูว่ามันเป็นหรือยังถ้าไม่เป็นก็รอไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะเพราะเราเก็บในตู้เย็นนะทุกคนมันไม่ควรเก็บในตู้เย็นแต่ว่าเราเก็บในตู้เย็น Come on Come on
Don't, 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 don't fall. We're, we're, we're going. We're heading home, okay?
Yeah, she's super super big sister. โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มแล้วทุกคนเราก็เริ่มจัดตรงจัดโต๊ะตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ก็มีแค่น้องนะเดี๋ยวเดี๋ยว grill ให้น้องกินก่อนนะทุกคนเพราะเดี๋ยวนางต้องไปนอนก่อนใช่ไหมแล้วก็ ใส่ไปแล้วเพราะว่าเรารอไม่ไหวเนาะนี่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แจ็คพอตคือว่าแก๊สหมดด้วย
Look at us. Look at.
เราก็เลยต้องรบกวนให้ เพื่อนเรานะคะ
Let's try again.
ทุกคน ไปเอาแก๊สซึ่งแก๊สก็ต้องเอามานางต้องมาเอาถังที่บ้านเพื่อจะเอาไปเติมแก๊สที่นั่นหรือว่าไปแลกเปลี่ยนก็เหมือนบ้านเราอะทุกคนต้องแบบเอาถังไปแลกเอาถังไปแบบเติมอะไม่
Let's try again.
ก็คือเสียเวลาเป็นชั่วโมง โว้ยทุกคนคือตอนนี้เราไม่มีเวลามาอัดคงอัดคลิปเลย เพราะว่า อาหารมันต้องรีบสุกนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรานี่นะทุกคนเราก็ยัง grill อยู่นะทุกคนซึ่งมันมืดมากแม่ คืออาหารที่เราย่างอยู่นะทุกคนก็จะมี อันนี้เป็นส่วนของสามชั้นนะทุกคนแล้วก็ ส่วนซี่โครงนะจ๊ะ สุกไปแล้วหนึ่งส่วนก็กินอยู่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นนี่นะจ๊ะ แล้วก็นี่นะทุกคนเป็นส่วนของสามชั้นนะทุกคน แล้วตอนนั้นก็คือที่ที่เรานั่งกินนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ ซี่โครงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปถามนะคะทุกคนว่ามันอร่อยหรือเปล่า สมาชิกของเราที่ยังไม่ครบนะทุกคน <laughs> How's it John?
They're good.
It's good. Milena, how's it? You have to say good. Yeah. นี่นะคะนี่คนไทยนะจ๊ะ
อร่อยมากค่ะ
Good job. Amelia, how's it, sweetie?
Good.
Yeah. Can you do thumbs up? เอ๊นี่คืออันนี้นะทุกคนอ่ะทุกคนกินได้ Get it อ่ะ จานของหญิงยนต์นะจ๊ะทุกคน
Okay, then I'll use it.
อืม
Okay?
อืม
I can see it's my food.
อืมแบบมันแต่ในปากอีอร่อย
Okay? I want to use the white.
อื ม
This is my food.
นี่นะทุกคนคือผักนะทุกคนใครเห็นนมเราก็ขอ <laughs> นะจ๊ะเราจะใช้ lettuce นะคะนะคะ อันนี้ชิ้นของลูกของเรานะคะเดี๋ยวเราไปจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะทุกคน นี่นะทุกคนทำไว้เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
<laughs> โอเคโชว์ก่อนจ้า
นะจ๊ะ ไปจ้ะ
คิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
อร่อยมากอร่อยมากค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ สมาชิกของเราก็มาครบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารของเราเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนต่างชาติกันนะจ๊ะพี่กาบี้นะจ๊ะทุกคนกาบี้โอเค what are you eating? Okay, the rib ใช่ไหม Is this good? <laughs> Why you have to do like that? Okay, Alina, taste it. Take some. You want the veggie?
Mm. So good.
Good.
Yeah.
It's the same like you guys used to get, right?
Mm.
How's it? How's it? How's it? You have to say good, okay? You can say you can speak Spanish, right? They they, they speak Spanish, right?
Yeah. Yeah. Hi, I'm Catherine.
Okay.
Hello,
Oh.
I'm Vanessa.
<laughs> Okay, so I can put your Instagram in here, here, and here.
Okay.
Okay? Sound good? You too? Okay. Bye. So what that Milena, she is talking with her boyfriends, and that's John, that's my friend. Welcome to a lady group. ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องปิดคลิปแล้วเพราะว่าเราต้องไป grill ต่อแล้วเราเหนื่อยมากทุกคนวันนี้เราขออืมไปแล้วทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่ช่อง Yonlada Paengwong นะคะ หรือว่าติดตามที่เพจเพื่อนยนนะคะทุกคน Bye. Oh my god, say bye to everybody.
Adiós.
Adios. Bye. ทุกคนเดี๋ยวเราจะ มาโชว์วิธีการกินอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนี่
Me dijo José,
นะ
andar de mala muerte.
เสร็จแล้วก็ซอสพริกแดงจะหมดแล้วทุกคนขายดี
Me diciendo es que el otro día yo saqué a ella. Y se lo sacó, y se lo sacó, Kate.
คนและนี่นะคะก็เป็นไก่ของเรานะคะ close up close up เกาหลีเกาหลีผสมไทยๆนะคะ
You know, just like,
แล้วก็นี่
I know, my goodness.
เป็น rib นะทุกคนนี่อาจจะแห้งแบบนิดนึงเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเราใช้เราใช้ซอสเผ็ดนะทุกคน
It's just like,
spicy sauce มาทุกคนอือหือโอ้โหไม่ไม่โอ้อือหือ super yum
Que la de nosotras aquí. But but we cannot do it. She always asks me to make the videos, and I
อร่อยมา กทุกคน
love when I make the videos.
ไปทุกคนบ๊ายบาย
ว้าว